สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เปิดภาพเครื่องบินตก เด็กรอด 4 คน แห่ส่องเลขเครื่อง เปิดภาพเครื่องบินตกในป่าอะเมซอน พบเด็กรอดชีวิต 4 ราย หลังอยู่ในป่า 40 วัน วันที่ 10 มิถุนายน 2566 สำนักข่าว BBC รายงานว่าทหารและเจ้าหน้าที่กู้ภัยโคลัมเบีย พบตัวเด็กน้อย ชาวโคลัมเบีย 4 คนที่พลัดหลงอยู่ในป่าอะเมซอน เป็นเวลานานกว่า 40 วัน หลังรอดชีวิตจากเหตุเครื่องบินโดยสาร HK 2803 ตกกลางป่าแห่งนี้ ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยพบว่าเด็กๆ อยู่ในสภาพขาดอาหาร และมีร่องรอยแมลงกัดตามตัว โดยทั้ง 4 คนเป็นพี่น้องกัน พี่คนโตอายุ 13 ปี 9 ปี 4 ปี และ 1 ขวบ นายกุสตาโว เปโต ประธานาธิบดีโคลัมเบีย แถลงว่าเด็กๆทั้ง 4 คนเป็นผู้รอดชีวิตเพียงกลุ่มเดียวจากเหตุเครื่องบินตก ซึ่งทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยและทหารได้พยายามออกตามหาตลอดเดือนที่ผ่านมา โดยการพบตัวเด็กที่ยังรอดชีวิตอยู่กลางป่านาน 40 วัน นับว่าเป็นข่าวดีของคนทั้งประเทศ ทั้งนี้เด็กทั้ง 4 คนรอดชีวิตจากเหตุเครื่องบินตกเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม ซึ่งนายเฮอร์นันโด มูเลเซีย โมราเลส นักบิน นายเฮอร์มาน เมนโดซา ผู้นำชนเผ่า ยูราปาลี พร้อมด้วยภรรยา นางเมกดาเลนา วาเลนเซีย ผู้เป็นพ่อและแม่ของเด็กก็ได้เสียชีวิตจากเหตุเครื่องบินตกในครั้งนี้ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ